สวัสดีครับ ผมดรนายแพทย์พิทักษ์พงษ์พายุหะ ตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม วิสัยทัศน์ในการทำงาน คนมหาสารคามมีสุขภาพดี เครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดระบบบริการสุขภาพ ที่ได้มาตรฐาน องค์กรและบุคลากรด้านบริการสุขภาพ มีคุณภาพ ภายใต้วิถีพอเพียง โดยหลักคิดระบบสุขภาพเริ่มต้นที่การส่งเสริมสุขภาพให้ประชาชนดี ภายใต้อนามัยสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม โดยภาคีมีส่วนผลงานเด่นส่วนบุคคล ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นครุฑทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานเด่นเป็นผู้ริเริ่มการขับเคลื่อนงาน มหาสารคามจังหวัดสุขภาพดี ด้วยนโยบาย สามอ สี่ส เพื่อยกระดับอายุค่าเฉลี่ย และอายุค่าเฉลี่ยของการมีสุขภาพดีให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยบรรจุเข้าแผนพัฒนาจังหวัดมหาสารคามระยะ ยี่สิบ ปี คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า โดยเน้นการส่งเสริมสุขภาพของประชาชน และจัดสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อให้ประชาชนสุขภาพดี ลดปัญหาโรคสำคัญของจังหวัดมหาสารคามคือโรคติดต่อไม่เรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี โดยขับเคลื่อนผ่าน หนึ่ง กำหนดให้เป็นวาระของจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศให้เป็นวาระจังหวัดมหาสารคามจังหวัดด้วย สามอ สี่ส สอง ขับเคลื่อนผ่านคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัดหรือพชจ นำสู่คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ขับเคลื่อนผ่านธรรมนูญสุขภาพจังหวัดมหาสารคาม ลงถึงธรรมนูญสุขภาพตำบล ขับเคลื่อนผ่านยุทธศาสตร์ระบบสุขภาพจังหวัดมหาสารคาม และขับเคลื่อนผ่านวาระ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี จังหวัดมหาสารคาม ผลงานเด่นการขับเคลื่อนงาน สามอ สี่ส หนึ่ง ด้านอาหาร ยกระดับร้านอาหารปลอดภัยเมนูชูสุขภาพลดหวานมันเค็ม จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ร้านอาหาร และส่งเสริมให้ร้านอาหารดำเนินการได้ถูกหลักสุขอนามัย สอง อออกกำลังกาย ขับเคลื่อนให้หน่วยราชการออกกำลังกายทุกวันพุธได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านกิจกรรมลองไลฟ์ไทยฟิต สะสมแคลอรี่รวม หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านกิโลแคลอรี่ ออกกำลังกาย รางวัลจังหวัดผู้ที่ร่วมกิจกรรมออกกำลังกายสูงที่สุดอันดับหนึ่งระดับประเทศก้าวท้าใจ รางวัลจังหวัดที่มีผู้ร่วมกิจกรรมออกกำลังกายสูงที่สุดอันดับหนึ่งระดับประเทศ เดินวิ่งปั่น ออารมณ์ดี มีการคัดกรองภาวะเครียดของประชาชน ผู้สูงอายุและหญิงตั้งครรภ์ได้ตามเป้าหมาย สไม่สูบบุหรี่ ลดความชุกการสูบบุหรี่ของประชาชนลดลงจาก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหลือ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สสุรา ลดความชุกการดื่มสุราของประชาชนลงจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหลือ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนงานอนามัยสิ่งแวดล้อมได้บรรลุเป้าหมาย และมีผลงานดีเด่นระดับประเทศ สสังคมอบอุ่น พัฒนาระบบการดูแลสุขภาพกลุ่มเปราะบาง ดูแลรักษาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดจนลดปัญหาความก้าวร้าวรุนแรงลงได้ ผลงานเด่นด้านการพัฒนาเด็ก Smart Kids ตักกศิลา หนึ่ง ขับเคลื่อนจังหวัดไอโอดีน ยั่งยืน มุ่งสู่เด็กตักกศิลา สี่จุดศูนย์ Smart Kids ตักกศิลา สี่จุดศูนย์ อย่างต่อเนื่อง ดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบันผ่านกลไกพชอ โดยอาศัยความร่วมมือของภาคีเครือข่าย องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงพยาบาล โรงเรียน หมู่บ้าน แหล่งผลิตเกลือ จน ไอ คิว เด็กมหาสารคามเพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า ในปีปัจจุบัน และขยายโมเดลการขับเคลื่อนไปสู่เขตสุขภาพและระดับประเทศ สอง โครงการก้าวย่างเพื่อสร้างลูกและพัฒนาเด็กปฐมวัย ทำให้จังหวัดมหาสารคามได้รับรางวัลโครงการก้าวย่างเพื่อสร้างลูกดีเด่นอันดับหนึ่งของเขตสุขภาพและลำดับที่สามของประเทศ ผลงานเด่นด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม หนึ่ง การบริหารจัดการให้หน่วยบริการภายในสังกัดเช่นโรงพยาบาลต่างๆ ผ่านเกณฑ์ Green and Clean Hospital Challenge ระดับดีเยี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง การขับเคลื่อนงานอนามัยสิ่งแวดล้อม จนได้รับรางวัลหน่วยงานที่มีผลงานยอดเยี่ยม อันดับที่หนึ่งของเขตสุขภาพที่เจ็ด และเป็นหนึ่งในห้าของประเทศ สาม รางวัลอาหารปลอดภัย หกรอ ระดับดีมาก ระดับประเทศ สี่ หน่วยงานที่มีการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพน้ำประปาหมู่บ้านสะอาดดีเด่น ระดับประเทศ สอง ปีซ้อน คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้า ส่งเสริมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ได้แก่พระบรมธาตุนาดูน เป็นพื้นที่ต้นแบบระดับประเทศ เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงาน หก ส่งเสริมสนับสนุนโรงแรมที่เป็นมิตรกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อมระดับประเทศ และระดับเขตหลายโรงแรม เจ็ด ส่งเสริมสนับสนุนให้หน่วยงานได้รับรางวัลสุดยอดส้วมสาธารณะแห่งปีระดับเขตหลายแห่ง ผมยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบสุขภาพในทุกมิติเพื่อให้ประชาชนสุขภาพดี โดยอาศัยภาคีมีส่วนร่วม สวัสดีครับ